อีกเรื่องหนึ่งครับที่มีการร้องทุกข์มานะครับก็คือหนุ่มคนหนึ่งอยู่ที่ปทุมธานีบอกว่าเนี่ยได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากว่า เพื่อนบ้านเวลาเมาก็มาก่อกวนนะครับเป็นประจำเลยนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปตอนที่เขาถ่ายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยฮะ
หยุดหยุดหยุด โอ้ยน่า ปากดีนะ กูไม่เคยยุ่งมึงเลยมึงด่าแม่กูด่า ด่าใคร มึงจะต้องมึงจะคุยมากูมีตังค์จ่ายมา
นี่เป็นคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับที่ทางผู้ร้องทุกข์เนี่ยบอกว่าหนุ่มเพื่อนบ้านเมาแล้วก็มาอาละวาดบ่อยครั้งชอบมาโวยวายใส่บ้านของเขา คือผู้ร้องทุกข์ชื่อนายพินิจจิตชาตรีอายุ ยี่สิบเก้า ปีมีอาชีพเป็นช่างรับเหมาก่อสร้างอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านกรีนการ์เด้นโฮมคลอง สิบเอ็ด ธัญบุรีอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ ผู้สื่อข่าวเนี่ยไปคุยกับนายพินิจนะฮะที่เป็นผู้ร้องทุกข์นะครับก็ชี้ให้ดูจุดเกิดเหตุซึ่งก็เป็นบ้านของเขานี่แหละ แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองและครอบครัวเนี่ย ซื้อบ้านมาอยู่อาศัยอยู่ตรงนี้เนี่ยมานานเป็นเวลา สิบ ปีนะครับ แต่พอเวลาไม่ถึงหนึ่งปีที่ผ่านมาครับฝ่ายผู้ก่อเหตุเนี่ยย้ายมาเช่าบ้านอยู่นะแถวนี้ก็จะมีการดื่มเหล้าแล้วก็ข่มขู่ทำร้ายเขาและครอบครัวเป็นประจำไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนนะครับ สร้างความหวาดกลัวให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวเป็นอย่างยิ่งรวมทั้งชาวบ้านในซอยนี้ก็หวาดกลัวเพราะว่าชาวบ้านในซอยนี้ก็โดน ชายผู้ก่อเหตุเนี่ยทำร้ายร่างกายมาแล้วนะครับแล้วก็มีคนเคยบอกว่าเนี่ยผู้ก่อเหตุก็เคยติดคุกมาแล้วทำให้ทางตัวเองและครอบครัวรู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างยิ่ง โดนพูดจาข่มขู่บอกว่าจะเผาบ้านจะยิงทั้งครอบครัว ทุกคนก็ต้องอยู่อย่างหวาดผวาครับไปแจ้งความไว้ที่สภ.ธัญบุรีคดีก็ไม่มีความคืบหน้าเห็นบอกไปแจ้งตั้งแต่วันที่สิบเก้าตุลาคมปีหกสามนะฮะ ยังไม่มีความคืบหน้าเรื่องของคดีและคนที่ก่อเหตุก็ยังก่อเหตุแบบไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายยังมีการพูดจาข่มขู่ตัวเองและครอบครัวเป็นประจำนะครับเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
ตอนที่ผมอยู่มานี่ก็สิบสิบปีนะครับ ข้างบ้านนี่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ไม่ถึงปีเลย พอเวลากินเหล้าเมาทีไรแล้วก็เขาก็มาชอบละลานคนในซอยครับ ชอบออกมาเรียกเราโวยวายเรียกเราท้าตีท้าต่อยอย่างนี้ครับ ก็เวลาเขาเมาตอนไหนเขาก็ชอบออกมาตอนนั้นเลยครับ
ทั้งเช้าทั้งกลางคืนเลย
ใช่ตอนเช้าถ้าเมาตอนเช้าก็ออกตอนเช้าถ้าเมากลางคืนก็ออกตอนกลางคืนเลย อยู่ตรงกลางครับ บ้านผมกับบ้านพ่ออยู่คนละฟากกับบ้านเขาสองฝั่ง เวลาผมจะเดินไปหาพ่อก็ลำบาก เวลาพ่อจะเดินมาหาผมก็ลำบาก ถ้าเป็นบ้านเช่าผมย้ายหนีไปตั้งนานแล้ว นี่ผมซื้อเขาวอนคุณบรรจงช่องเวิร์คพอยท์ช่วยผมด้วยครับ
<laughs> นี่นะครับบอกถ้าเกิดว่าอยู่บ้านเช่าเนี่ยไม่อยู่แล้วไม่ทนแล้วแต่นี่เนี่ย บ้านเนี่ยไม่ได้เช่าอยู่นะครับและตัวเองก็อยู่มาเป็นสิบปีแล้วบ้านเนี่ยซื้อมา อีกฝ่ายเนี่ยที่มาก่อเหตุเนี่ยหนุ่มคนที่มาตะโกนต่อว่าเนี่ยคนนั้นแหละมาเช่าเขาอยู่นะฮะ นี่ก็ อยากจะให้ตำรวจนะฮะดำเนินการตามกฎหมายไปแจ้งความแล้วคดีไม่คืบนะฝากตำรวจสภ.ธัญบุรีปทุมธานีติดตามเรื่องของคดีหน่อยนะครับ